วิธีเอา Bluetooth ของ Windows 10 ออกมานะครับบางทีมันจะอยู่มุมข้างล่างนี้ มุมข้างล่างนี้ แล้วก็เราเผลอปิดตรงนี้ครับ ไอคอนมันจะหายไป หายไปเลยตรงนี้ และจะเปิดก็ต้องมาพิมพ์ใหม่เลยพิมพ์ค้นหาคำว่า Bluetooth แบบนี้มันเป็นการเสียเวลาและก็ยุ่งยากนะครับ ใน Windows 10 เนี่ยเราสามารถ pin Bluetooth ได้ ก็คือค้นหา Bluetooth ก่อนครับ อันดับแรกนะ พิมพ์ว่า Bluetooth ขึ้นตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็จะสามารถเปิดปิดหรือสั่งการข้างในได้ แต่ว่าเราสามารถ pin shortcut ออกไปที่ Start Menu ได้นะครับ โดยการคลิกขวาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Bluetooth and other device คลิกขวาแล้วก็ pin Start แล้วก็กด yes นะครับก็ออกไป ทีนี้ทุกครั้งเราก็ไม่ต้องมาพิมพ์ search ค้นหาคำว่า Bluetooth อีกแล้วนะครับ เราพิมพ์เพียงแค่ว่ากดปุ่ม Start Menu ฮะ Bluetooth icon มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงเมนู Start ตรงนี้นะ สามารถย้ายได้นะ สามารถย้ายได้ ปรับขนาดได้